ศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร ให้พวกเราเข้าใจ พระวจนะที่เราจะอ่าน และให้เป็นประโยชน์ แก่ชีวิตจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูถึงเรื่องความบริสุทธิ์ในเรื่องของเพศ หลังจากที่ โมเสสได้พูดทบทวนเรื่องจิปาถะเรื่องต่างๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตของชาวอิสราเอล เพราะอิสราเอลเป็นชนชาติเฉพาะที่แตกต่างกับชนชาติอื่น เป็น ชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรไว้เมื่อเขาเข้าไปดำเนินชีวิตในแผ่นดินของพระองค์ ชนชาติอิสราเอลจะต้องดำเนินชีวิตนั้นอย่างถูกต้อง นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ พระคัมภีร์ต้องการที่จะบอกพวกเขา และ วันนี้เนี่ยพระคัมภีร์ก็พูดนะถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ในเรื่องของเพศ เรื่องเพศนั้นเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องที่เกิดเป็นปัญหาใหญ่มากในสังคมของโลกในปัจจุบันและทุกๆนะครับ ประเทศนะครับ ความบริสุทธิ์ในเรื่องเพศนะครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ที่จะบอกให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้น หรือพวกอิสราเอลจะกระทำสิ่งนี้ พระเจ้าจึงบอกเพื่อ ป้องกัน และให้ทางคำตอบทางออกแต่พวกเขาเพื่อเขาจะได้ดำเนินชีวิตในการกระทำผิดแล้วแก้ตัวนะ ให้เรามาดูนะครับ สามีหย่าภรรยาอยู่ในข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 21 นี่เป็นเหตุเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติในสังคม นะ ปัจจุบันนี้ในไทยที่มีมากขึ้นรุนแรงขึ้นในประเทศอเมริกานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีถึงการกล่าวหานะครับ ข้อสาเหตุ จริงๆเรื่องของความการกล่าวหา ที่ซ่อนนั่นก็คือความเกลียดชังในข้อที่ 13 ผู้ชายแต่งงานอยู่กับภรรยาแล้ว นะครับ ก็ไม่ชอบนางและก็ เลยหาข้อกล่าวหาว่านางนั้นไม่บริสุทธิ์ แล้ว 1.3 ครับภรรยาก็พิสูจน์ เราเห็นว่าการที่พระคัมภีร์บอกให้ภรรยาพิสูจน์ได้นั้นเป็นการปกป้องผู้หญิง พระเจ้ารักผู้หญิง เพศที่อ่อนแอกว่า ถ้าไม่มีกฎหมายนี้ออกมานะครับ ผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องถูกผู้ชายเอาเปรียบกล่าวโทษ สังคมลงโทษ โดยเขาจะต้องถูกประหารชีวิตลูกเดียว เพราะฉะนั้นการพิสูจน์ จึงเป็นช่องทาง นะครับ ที่พระเจ้าเปิดให้กับผู้หญิงที่จะปกป้องตัวเอง และพระเจ้าให้ความยุติธรรม พระเจ้าดูแลเอาใจใส่ นะครับ ผู้หญิง และก็พวกเราทุกๆคนนะครับ หลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนั้น เป็นไปตามที่ข้อกล่าวหาหรือไม่ คือเขาเองบริสุทธิ์ นะประพฤติตัว ที่มีชู้มาก่อนหรือไม่บริสุทธิ์ก่อนแต่งงาน หรือเปล่า หลักฐานพรหมจารีอันนี้หมายความว่าอย่างไรในวัฒนธรรมของคนยิวนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่คนยิว ถือปฏิบัติคือ ในคืนที่ ลูกสาวของตัวเองคุณพ่อคุณแม่นะครับจะต้องเก็บ นะครับ หลักฐาน เลือด นะครับ พรหมจารีของลูกสาว ในคืนวันที่ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กับสามี นะครับซึ่ง เป็นผ้าที่ใช้ปูบนเตียง อันนั้นเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ว่า ลูกสาวของตัวเองนั้นเป็นลูกสาวที่บริสุทธิ์ไม่เคยมีมลทิน หรือ เคยเสียความบริสุทธิ์มาก่อน ถ้ามีหลักฐานนั้น นะคุณพ่อเขานำหลักฐานผ้าผืนนั้นมาพิสูจน์ต่อหน้าผู้ใหญ่ สามีก็จะต้องถูกเฆี่ยน และลงโทษ สามีจะต้องถูกปรับ สามีจะต้องถูกบังคับ คือบังคับให้อยู่กับผู้หญิงคนนี้จะตลอดไป นะ เราจะสังเกตเห็นนะครับเวลาเราจะมีการหย่าร้างกัน ก็มีเหตุผล การเหตุผลนี้ไม่ใช่อาจจะเป็นเกิดจากความเกลียดชังอาจจะเป็นเหตุผลจากเรื่องหลายอย่างที่ มนุษย์สามารถที่จะหาข้ออ้างมา ยกมาเพื่อที่จะใช้สำหรับการ แยก ในชีวิตการสมรสแต่ถ้าเป็นไม่พบหลักฐานพรหมจารีนั้นจริงๆผู้หญิงคนนั้นแสดงว่าเขาประพฤติตัว ที่ไม่ถูกต้องพระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นเหมือนหญิงโสเภณีเขาจะต้องรับโทษถึง ถูกนะสังคมเอาหินเขวี้ยงและประหารชีวิต สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้นะคือพระเจ้า ต้องการที่จะให้ชนชาติอิสราเอลรักษาชีวิต และความบริสุทธิ์ในเรื่องของเพศไว้และพระองค์จริงจัง และก็พระองค์ซีเรียสนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเมื่อมีความผิด ในเรื่องของการล่วงประเวณีจะมีการลงโทษที่หนัก ถึงขนาดต้องสูญเสียชีวิตนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องความบริสุทธิ์ในท่ามกลาง ชนชาติของพระเจ้าในข้อที่2สามีหรือภรรยามีชู้ครับถ้าเกิดขึ้นจริงทั้งสองคนนะครับมีโทษถึงตาย นะครับก็คือพระเจ้าจริงจังมากสำหรับเรื่องนี้เรื่องผิดประเวณี แต่การผิดประเวณีการข่มขืนนั้นทั้งสองนี้นะครับเรามาดูใน 3.1 พบชายพบหญิงในเมือง นะหญิงไม่ร้องหมายถึงว่าเราเห็นว่าอยู่ในเมืองมีคน มากมาย นะพร้อมที่จะเป็นหลักฐานพร้อมที่จะได้ยินเสียงถ้าผู้หญิงนั้นทำไมครับ ส่งเสียงร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ นะแต่ถ้าผู้หญิงไม่ส่งเสียงขอความร้องความช่วยเหลือแสดงว่าผู้หญิงนั้นทำไมยินยอมเห็นชอบด้วย นั่นก็คือทั้งสอง คนเนี้ย ได้ทำไมมีการล่วงประเวณีกัน นะเป็นไปได้ว่าทั้งสองเป็นทั้ง มีครอบครัวแล้ว นะ 3.2 ครับชายพบหญิงในทุ่งนาคือ ปลอดคน ผู้หญิงร้อง นะครับแต่ว่าร้องอย่างไรก็ไม่มีคนสามารถที่จะช่วยได้ ในกรณีนี้พระคัมภีร์บอกว่าทำไมครับฆ่า แต่ผู้ชายเท่านั้น 3.3 ครับถ้าพบหญิงชายพบหญิงมีผู้รู้เห็นนะครับคือเห็นชอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องทำไมครับผู้ชายถูกปรับและผู้ชายจะต้องรับผู้หญิงเนี่ยเป็นภรรยาเราเห็นว่ากฎระเบียบขึ้นมาเนี่ยใช้บังคับเพื่อ ช่วยให้ชีวิต นะครับของสังคมของ ชนชาติอิสราเอลชนชาติของพระเจ้าไม่กระทำความผิดที่ทำไมครับรุนแรงขึ้น หรือคำกระทำผิดที่เป็นการเอาเปรียบนะครับโดยเฉพาะเพศผู้หญิง นะ แต่กฎที่ออกมาเพื่อบังคับให้ทำไมครับ ชนชาติของพระเจ้า ที่จะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ และอย่างถูกต้องโดยเฉพาะความบริสุทธิ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เพศนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา และอยู่กับพวกเราในสุดท้ายข้อที่4ห้ามลูกนะครับแต่งงานกับภรรยาของพ่อซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมซึ่งคนในต่างชาติที่คนอิสราเอลไปอาศัยอยู่นะก็ประพฤติกันอันนี้ ภรรยาของพ่อไม่ใช่หมายถึงแม่นะของ ลูกคนนั้นเพราะพ่ออาจจะมีแม่หลายคน หรือมีภรรยาหลายคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร และพระวจนะของพระองค์และอธิษฐานขอพระองค์ทรงช่วยพวกเราทุกคนที่จะสร้างครอบครัวที่เข้มแข็ง และรักษาชีวิตของพวกชีวิตการสมรสของพวกเราให้บริสุทธิ์นะครับ